อ๋อสัตว์หงเวียงจันทร์ อายุเท่าไหร่60ใช่ไหมคะ
60
ลูกคนโต มีพี่น้องทั้งหมด3 คน
ถ่ายทั้งหมด
ลูกคนโต มีพี่น้องทั้งหมด3 คน
ถ่ายทั้งหมด แค่18วัน ดูแลกันมาตลอด
อืม
15 ปี
มินาสการเรนะ พุทธบูชา พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า มี สาธุมยังพันติวิสุงวิสุงรักขณพันติวิสุงวิสุงรักขณทายา ติตมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะยังปีมะยังพันเตวิสุงวิสุรักขณทายา ติตระเนนะสห
ค่ะลุงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยลุงกับป้าที่เสียชีวิตไปเนี่ยก่อนที่เขาอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเขามีความรักและผูกพันยังไงบ้าง
ก็ดูแลกันมา10พ่อติดเตียงมา15 ปี
ค่ะ
ก็ดูแลกันมา
อยู่ด้วยกันมากี่ปีอะ
ก็ดูแลพ่อป่วยมา15 ปี
แล้วก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาพูดอะไรมั่งไหมคะ
เขาก็บอกว่า ถ้ากูตายไม่เกิน3 วันหรอกเดี๋ยวพ่อก็ตาย
ป้าเสียชีวิตก่อนใช่ไหม
ครับได้3 วันพอดีเลย
หลังจากที่ป้าเสียไป3 วันลุงก็
ครับ
ค่ะ แล้วป้ากับลุงเนี่ยมีความผูกพันเรื่องความรักยังไงบ้างอะคะลุง
กับใครครับ
กับลุงกับป้าเนี่ยค่ะในตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเขารักกันยังไงบ้าง
ก็ไม่เคยหนีห่างกันเลย
อืมคือไปไหนไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ
และตอนนี้ร่าง
ตอนนี้ร่างลุง มาอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหม
ครับอยู่ข้างหลังเลยครับ
ค่ะ
เราอยากจะบอกสังคมยังไงบ้างไหมครับเกี่ยวกับความรัก
พูดไม่ออกเลย มันก็สุดๆแล้วแต่
อยากจะบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมครับ
อยากจะฝากอะไรกับลุงกับป้าไหม คือเราเป็นลูกเนี่ย
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไง